สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญวันเกิดนะครับหลวงตาม้าครบรอบ 80 ปี เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม นะครับ ทุกเหรียญนี่หลวงตาจารเองนะรอยจารหลวงตาตรงนี้เป็นรูปหลวงปู่ดูนะฮะ รูปหลวงปู่ดูด้านหนึ่งแล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงตานะครับ หลวงตาบอกว่า นะครับท่านออกแบบเป็นเหรียญสตางค์เพราะสตางค์ก็คือจักรเป็นรูปคล้ายๆจักรนะครับจะหมุนเงินเข้ามานะประมาณนั้น นะครับจะหมุนเงินทองเข้ามาเพราะว่า ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเหรียญนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับสวยนะครับผมนี่หลวงตาจาร นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ดูด้านหลังก็เป็นหลวงตาม้านาวิริยธโร83 80โทษที ไม่ได้83นะเหรียญโชคดี ปกติเหรียญโชคดีเนี่ยนะครับ ของเกจิต่างๆจะแรงนะครับอนาคตจะแรงหมดอย่างของหลวงพ่อเกษมเขมโกก็แรงนะครับผมแพง รุ่นนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะแพงต่อไปอนาคต นะครับ มีรอยจารนะครับเป็นรูปหลวงปู่ดู นะครับ มีคำกล่าวว่าเวลาภาวนาให้นึกหลวงปู่ดูไว้นะครับเพราะว่าท่านเป็น พระโพธิสัตว์นะครับพระศรีอริยเมตไตรนะครับบารมีท่านเต็มแต่ยังไม่รวม ฉะนั้นภาวนาแล้วขออะไรก็ได้นะฮะ นะครับอย่างที่บอกจะปฏิบัติธรรมต่างๆมันต้องมีตังอยู่ในกระเป๋าพอสมควรนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเลยนี่ก็ลำบากเวลาปฏิบัติธรรมถูกไหมฮะ เพราะว่าต้องกินต้องใช้นะบางทีต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้สินอะไรต่างๆค่าบัตรเครดิตนะครับ ถ้าไม่มีเงินเข้าไม่มีรายได้ก็ลำบากอยู่ สวดมนต์ไม่เป็นก็เรียกอะไรไม่เป็นกระแสจิตไม่จิตไม่นิ่งเลย นะครับจิตสวดมนต์แล้วจิตไม่นิ่งนะครับก็ต้องมีเงินพอสมควร นะครับแต่ก็อย่าติดเงินมากเกิน นะครับเป็นเหรียญโชคดีนะ ครับหลวงตาม้า นะครับหลวงตาม้าเคยบอกนะครับว่า ทองคำกับตะกั่วเนี่ยเวลาเสกแล้วนะครับพลังเข้าไปมากสุดนะครับฉะนั้น นะครับจะแรงสุดนะตะกั่วกับทองคำแต่ทองคำจะแพงนะครับตะกั่วก็ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย ก็พอซื้อหากันได้ พอห้อยได้เหรียญรุ่นนี้พอห้อยเลยนะครับพร้อมห้อย นะครับแล้วก็เอาไว้สวดคาถาจักรพรรดิ นะครับนึกถึงหลวงปู่ดู่จำหน้าหลวงปู่ดู่ไว้นะครับ หลวงปู่ดู่นี่ให้โชคเยอะนะฮะอย่างแฟนผมก็ถูกหวยหลายงวดนะฮะ ผมก็ปล่อยฟ้าปล่อยฝนผมซื้อตาม แกะเหมือนดีนะฮะ เคยถูกอยู่งวดหนึ่งกันหลวงปู่ดูมาเข้าฝันเลยนะเข้าฝันแฟน ซื้อตรงๆออกตรงๆถูกกันตรงๆนะ อย่างที่บอกนะหลวงตาบอกขอได้นะหลวงปู่ดูขอได้ นะเอามาแล้วก็มา สวดคาถาจักรพรรดินะครับ ว่าดังนี้นะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันตังสีวลีจมหาเทลังอหังวันทามิสุกโตอหังวันทามิทาพุทโธอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะครับ ที่บอกไปยังไม่รู้รอยจานนี่เป็นใช้ เข็มจาน นะครับตัวจานที่หลวงปู่ดู่ท่านใช้ประจำนะครับก็หลวงตาม้าก็สื่อพลังงานกับหลวงปู่ดู่ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ คน ร่ำรวยโชคจากหลวงปู่ดู่เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็กลับมาเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงตาม้าบางที ผมเห็นนะเช่าเหรียญเป็นแสนก็มีอะไร เขาก็มาเช่ากันตอนนั้นผมไปวัดถ้ำเมืองนะ ได้โชคกันมานะครับ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ